เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยต้องกินซูชิเนื้อฮิดะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านแล้ว เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไง
ในคลิปนี้นะคะ จูนจะพาทุกคนไปกินซูชิเนื้อฮิดะที่เป็นของขึ้นชื่อของเมืองทาคายามะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
Small premium sushi โอเคเอา premium ฮิดะ beef เอา one แล้วก็ medium fat ฮิดะ one
โดยร้านที่จูนมากินในคลิปนี้นะคะ จะอยู่แถวย่านสะพานแดงแห่งทาคายามะค่ะ และตัวเนื้อฮิดะนะคะ ก็คือเป็นหนึ่งในตระกูลเนื้อวากิวคุณภาพสูงของประเทศญี่ปุ่นที่มาจากเมืองทาคายามะนี้เลยค่ะ จะบอกว่าลายเนื้อเนี่ยคือเป็นลายหินอ่อนสวยมากๆเลยนะคะ ขนาดตัวที่ราคาที่ถูกที่สุดของในร้านนี้เนี่ยก็ยังคงคุณภาพดีและลายสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ
อันนี้นะได้มาแล้วจะเป็นเนื้อฮิดะเขาบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อมาที่นี่เนี่ยต้องกินนี่จะเป็นเซตพรีเมียมนะก็คือแบบว่า มันจะเป็นเหมือนแบบเมนูประจำวันอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นแบบ small ก็คือได้มา4ชิ้น อันนี้ก็คือจะเป็นชิ้นปกติ ลองกินชิ้นปกติก่อนเลยมาญี่ปุ่นมันก็ต้องกินมืออย่างเงี้ยแหละเนาะ อืม เป็นเบ้ป่ะ จริงๆมันกินได้ด้วยนะ เนื้อเขานุ่มหวานถ้าคนที่ชอบกินเนื้อ ญี่ปุ่นตอบโจทย์สุดๆ อันนี้เหมือนจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะหรือไม่ก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เบิร์นมาสุกกว่า
那你怎么放在你哦，现在有吗？
อร่อยมาก